ค่ะ ต่อไปอ้อมจะสาธิตวิธีการ mark ก็คือว่าการที่เราจะแยกไฟล์วิดีโอเนี่ย ไฟล์นี้นะคะ ให้กลายเป็น 2 คลิป โดยที่เราไม่ต้อง import มาใหม่เนาะ อย่างเช่นตอนนี้ข้างล่างเนี่ยนะคะ ของอ้อม ที่จริงอันเนี้ยคือไฟล์อันนี้กับอันนี้นะคะ คือไฟล์วิดีโอไฟล์เดียวกัน แต่ว่ามันจะมีช่วงสัมภาษณ์บางช่วงที่เราไม่ต้องการ แล้วก็หลาย ๆ ช่วงที่เราไม่ต้องการ อ้อมก็แยกเป็น 2 ไฟล์ ไฟล์นี้กับไฟล์นี้ เพื่อที่ในระหว่างคลิป 2 คลิปเนี่ยเราสามารถใส่เอฟเฟกต์ให้มันได้เนาะ โอเค เราจะสาธิตทำยังไง คลิกที่คลิปที่เราต้องการที่จะแยกเป็น 2 ไฟล์นะคะ หลังจากนั้นไปที่กรรไกรเหมือนกัน คลิก แต่เราจะเห็นตรงนี้ที่บอกว่า add marker อ้อมจะสาธิตเนาะ อ้อมคลิก สีฟ้าเนี่ยนะคะ เลื่อนไปตรงตำแหน่งที่เราต้องการ mark แล้วเราก็คลิกที่ add marker ปุ๊บ สังเกต เขาจะบอกกับเราตรงนี้ว่า เวลาเนี้ยเราทำการ add marker ไว้นะ แล้วหลังเมื่อเรากด apply ปุ๊บ ตรงนี้จะกลายเป็น 1 คลิป และตรงนี้ก็อีก 1 คลิปนะคะ อ้อมจะกด apply change เขาก็จะถามเราว่าเราต้องการที่จะแยกไฟล์เนี่ยจากตำแหน่งที่เรา mark ไว้ใช่ไหม เราก็กด yes ไปเลย มาแล้ว นี่นะคะ 1 ไฟล์นี้กับไฟล์นี้ ง่ายๆค่ะวิธีการแยกไฟล์